ขอบคุณมากครับ พวกเรา One Way Ticket นะครับก็ สำหรับคนที่เพิ่งเคยเห็นเราหรือเพิ่งรู้จักเราว่าเรามีตัวตนอยู่บนโลกนี้นะครับ One Way Ticket นะครับ ก็ฝากช่องทางการติดต่อพวกเราหน่อยแล้วกันนะครับ มีอะไรบ้างครับพี่เต้
ศูนย์แปดสาม
ไม่ใช่ไม่ใช่
มาอันนั้นอันนั้นอันนั้นเบอร์คุณเฟรมหรือเปล่า
สอง ใช่ฮะ
มีหลักๆก็เป็น social network ทุกอย่างนะครับ Twitter Instagram Facebook แล้วก็ YouTube Channel ครับ ใช้ชื่อเดียวกันหมดเลยครับว่า One Way Ticket Boy ครับภาษาอังกฤษ search ได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ
ขออนุญาตขออนุญาตแจกนิดนึงนะฮะ ซื้อมาเยอะซื้อมาเยอะ ไม่มีคนมาแจกด้วย ขอบคุณครับ ไปหมดแล้ว